เอ้าเขากินไปเลยแต้มนี้เราก็กินครับ โอ้โหได้เม็ดมาตัวหนึ่งครับตรงนี้
โอ้โห
สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มปวด กับหมากรุกวันว่าง อี พี นี้จะเดือดและสนุกขนาดไหน ไปรับชมกันเลยครับ มาอยู่ในเกมนะฮะ ดูท่าน่าจะได้เล่นม้าขวามั้งเกมเนี้ย จะโดนเทียมสูงไหมเนี่ย แต่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่เอา เขาขึ้นเป็นโคนเทียมเม็ดนะฮะ ตีไงทีนี้เรา โอ้เขาเลือกที่จะขยับขุนนะครับ ผมเล่นเรือแต้มนี้นะฮะ ยกม้าขึ้นไปเป็นม้าชงนครับ เขาก็ไม่ตีนะครับ เขาพยายามไม่ตีครับ ผมกินตัดเข้าไปก่อนครับ และแต้มนี้ตัดสินใจเปิดเบี้ยถามทางครับผม ดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะฮะ โอ้ ขอให้ทีมสูงนะครับ ก็น่าจะทีมสูงเข้าไปนะ จังหวะนี้นะครับ ทีมสูงเข้าไปก่อนครับ ก่อนที่จะกินตัดเข้าไปครับ ทำให้เกิดแท่นหมากตรงกลางกระดานนะครับ ตอนนี้อาจจะถอยมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาม้าไปยืนแท่นสวยๆนะครับ แต่จะตีเขายากหน่อยนะ หน้าขุนเขาค่อนข้างเซฟนะ แต่เบี้ยนะ เพื่ออะไรไม่รู้เงิน เรามีเอาโคนไหลเข้าไปได้นะครับ กับยกม้าเข้าไป เพราะว่ายกม้าเข้าไปผูกก่อน เอาผมตัดสินใจใช้เบี้ยไปปักซะงั้น แต่นี่ไม่ดีนะครับ ผมว่าเอาม้าไปผูกเบี้ยแล้วก็ไหลโคนขึ้นไปแท่นจะดีกว่า เนี่ยอย่างนี้ก็เสียที่เดินครับ ต้องเอาเรือมาผูก คือเมื่อกี้นี้เอาโคนโคนขึ้นก็สวยนะ เออเนี่ย โคนขึ้นไปครับ รับไปก่อน โอ้ยเดี๋ยวปรับม้าถอยม้าแล้วเอาโคนเสริมขึ้นอีกตัวนี้ ได้เรื่องเลยนะครับ แม่เขาก็มาต่อเลยนะครับผมก็ต้องกินแหละอย่างเงี้ย กินแล้วก็ปักสร้างแท่นไว้ไหม เอาเข้ามากินนะครับ เอาเลยเอามาขึ้นผูกไป มาขึ้นผูกแบบเก๋ๆไป เอาใช้เรือคำมาผูกครับ ว่ามาขึ้นผูกเท่กว่านะฮะ ลงมาจับเม็ดไปตึงๆ เห็นเปล่า เหมือนผมจะไม่เห็น ไม่ก็น่าจะระแวงอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเอาม้าไปเหยียบแท่นได้น่าจะโอเคกว่านี้ครับน่าจะดีกว่า แต่นี่ไปถอยเอาโคนขึ้นไปแทนนะ ก็ถอยมางี้ มาขึ้นไปอีกตัวไหม ตัดสินใจใช้เรือออกคลองครับ มาไปจับเม็ดครับแต้มนี้ คอมเม็ดเบี้ยนะ ก็ถอยนะครับ อะไรก็กินไหม กินหรือเปล่า ก็ถอยก็ต้องกินเลย มีอีกแต้มหนึ่งก็คือเอาเรือขึ้นไปกดนะฮะ ม้ากินไปเลย นี่ครับสุดท้ายก็ตัดสินใจใช้ม้ากินไปเลยครับ เพราะว่ามีแต้มเอา ม้ามาผูกเอาแล้วก็ถอยกลับมาจับเม็ดครับ เอาเขากินไปเลยแต้มนี้เราก็กินครับ โอ้โหได้เม็ดมาตัวหนึ่งครับตรงนี้ถอยเม็ดปิดครับ พยายามที่จะเอาเรือขึ้นมาครับผมปักขึ้นไปเลยหรือเปล่า นี่ครับเตรียมที่จะส่งโคนขึ้นไปครับแต้มนี้ เขายกม้าขึ้นมาที่จะมาลงตรงแท่นตรงนั้นนะครับ ผมเอาม้ามากันก่อนเลยฮะ ถ้าเขาลุกก็น่าจะกินตัดครับ ไปต่อเม็ดตัวหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแค่เม็ดตัวเดียว แต่นี่ต้องเสริมโค้ดนะผมว่าเอาตีลูกไปก่อนครับเอาทีเดิน หรือเปล่า เนี่ยมันต้องเสริมโคนจริง แบบนี้เอ้าเขายกม้าออกมาริมกระดานอย่างนี้ไล่เรือเรานะฮะ ก็ต้องเอาเรือไปกดกินเบี้ยแหละ มีคนเขาผูกได้นะครับ เดี๋ยวยกม้าขึ้นไปอีกตัวนึงไหม หรือเอาไง ถอยถอยถอยคุณเนาะ อ้าวตัดสินใจขึ้นเม็ดครับ เสี่ยงนะเนี่ยว่าเสี่ยงนะครับถอยเม็ด ขึ้นเม็ดแต้มนี้ขึ้นไปมันยัง ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับแต้มมึงขึ้นเม็ดไปเมื่อกี้ เอามาขังเรือไว้ซะงั้นครับเม็ดตัวนี้ อนาคตอาจจะ เอาม้าเข้าไปได้เหรอ เดินเรือฮะ เดินเรือขึ้นมา ชึบเรือครับเดินขุน เดินขุนเดินเรือไป เขาน่าจะเอาเรือมาต่อแล้วนะแต่นี้นะ เอาไม่เอาเรือมาต่อครับ ยกมาขึ้นไปเลยครับผม เขาเอาโคนต่อนะแต้มนี้ โคนต่อเหรอผมกินลูกเข้าไปก่อนฮะโอ้มีแต้มอะไรต้อง กินม้าเลยครับอ๋อกินเอาทีเดินแล้วก็ กินม้าครับเพราะว่าผมเอาม้าไปบังไว้นะ เขาพยายามที่จะมา กดเบี้ยนะครับผมเปิดลูกกินเรือไปก่อนอีกเลยครับโอ้โห แต้มนี้ โอเคครับชนะไปได้ครับ ที่น่าสนใจผมมองว่าเป็นจุดตรงนี้นะครับที่ ผมระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับเพื่อที่จะปลดเบี้ยตัวนี้ออกนะครับจากหน้าขุนเขานะ ไอเดียแล้วเขาก็ทิ่มตัวนี้สวน คือในเกมผมทิ่มเข้าไปนะครับแอร์ก็แนะนำแต้มนี้นะ เพราะว่าเราจะสร้างแท่นหมากนะครับเนี่ย กินตัดเอา ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมกินตัดตัวนี้เข้าไปก่อนเนี่ยครับ มันจะได้แท่นหมากมาสองแท่นนะครับเราอาจจะปรับม้าตัวนี้ก็ได้นะครับในเกมคือจะเอาตัวนี้ลงมาหรือว่าตัวนี้ลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับที่ เอ ไอ แนะนำนะเป็นไอเดียในการเข้าทำนะครับก็คือถอยม้าลงมา ในเกมผมเดินตัวนี้เนาะก็ยังไม่ถือว่ามันเป็นแต้มที่ผิด เอามาดูสถานการณ์ตอนนี้ก็คือจุดแรกเลยที่เราได้เปรียบก็คืออ่าคนเขาใช้ยากนะครับต้อง ขยับเรือแล้วก็ถอยขึ้นมาใช้ซึ่งจะเสียทีเดินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ แท่นสองแท่นนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์เลย ในเกมคือเขาแตะเบี้ยขึ้นมาเนาะผมไปแตะพักนะครับที่จริงไม่ต้อง ไม่ต้องพักก็ได้นะครับเนี่ย เราเอาม้าขึ้นมาโจมตีเม็ดตัวนี้ก่อน อ่ะพอเขาทิ่มสังเกตโคนหล่อนจะขึ้นยากแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราถอยม้าเข้ามา เขาอาจจะยึดเรือเรามานี่ครับ ใช้ม้ามาโจมตีเบี้ยตำแหน่งนี้ให้เรือเขายึดไว้ก่อนแล้วค่อยลากเรือเข้ามาต่อถ้าเรือเขากินเขาเสียของเรือนะครับเบี้ยตัวนี้อาจจะเสียฟรีในอนาคต ถ้าเขาไม่กิน ถ้าเขาไม่กิน ถ้าเขาไม่กินเรากินเข้าไปได้นะครับเรากินเข้าไปได้เลยเผื่อเขาเผลอเอาม้ากินอย่างเงี้ยตัวนี้จะหลุดนะครับ หรือยังไม่กินก็ได้นะครับอาจจะแต่งก่อนถ้าเขาไม่กินเขาเดินอะไร เขาถอยโคนนะผมก็แต่งโคนขึ้นไปเดี๋ยวเราจะเอาโคนลงไปบ่อตรงนี้นะครับพอดีว่าไอ้ตัวหมากของเขานะมันยังเข้ามาไม่ได้เห็นไหม ถ้าสมมติเขาพลิกอ่ะผมก็ถอยมาอันนี้เขากินได้แล้วเขากินต่อ นี้ก็ได้ครับถ้าต่อนี้เราก็แลกเลยอ่ะเขากินเรา โคนไปไล่มาเห็นไหม อาก็ต้องหนีไปครับเรามีแท่นหมากตรงนี้เล่นเดี๋ยวเราไปปรับหมากจากกินเบี้ยอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งในอนาคตมันจะมีอีกหลายรูปแบบที่สามารถเล่นได้นะครับ keyword สำคัญมันคือไอ้ตรงที่เอาสองมาไปอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่บังคับให้เขามาป้องกันเม็ดตำแหน่งนี้ไปค่อนข้างสวย ถ้าแบบเขาถอยเม็ดนะถ้าเขาแบบไม่ป้องกันแล้วแบบไปถอยเม็ดอะไรเงี้ยเบี้ยเขาขาดได้นะครับ โอกาสที่จะเสียฟรีแล้วก็โดนเราขนเบี้ยพวกนี้ขึ้นไปตีนะครับอันตราย ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ